ใน MYTHBUSTERS ครั้งนี้
เชื่อไหมพวกให้ผมขับคันนี้
อดัมกับเจมี่เร่งสุดๆกับตำนานกล้องจับความเร็ว
ร้อยยี่สิบสาม
ยอดไปเลยโอ้โห
พวกเขาเร่งสูงสุด เพื่อดูว่าจะหลอกกล้องและไม่โดนใบสั่งได้ไหม
นายโดนใบสั่งแล้วเคลียร์
โทรี่แครี่กับแกวนจะดูว่าเครื่องกระตุ้นหัวใจจะทำให้แผ่นยาระเบิดได้ไหม
ระเบิดกับไฟแรงสูงวู้
ช็อคของแท้กระแสแรง และจุดชนวนอันตราย ใครคือผู้ชำแหละตำนานอดัมซาเวจ
อันตรายคือชื่อกลางของผม
และเจมี่ไฮเดแมน รวมกันแล้ว สามสิบ ปีของ Special Effect
ใช่
พร้อมด้วยโทนี่เบลชี
ผมจะคิดถึงคุณ
แครีไบรอน
และอย่าทำสิ่งที่คุณเห็นนี่ที่บ้าน
และแกรนอิมาฮาระ
ผมปั๊มเร็วที่สุดแล้ว
พวกเขาไม่เพียงมาเล่าตำนาน แต่ยังทดสอบมันด้วย
โอ้ย แหมบ้าไปหน่อยครั้งนี้เรามีตำนานเรื่องความเร็วให้ทดสอบเยอะเลยรู้มา
หรืออย่างเช่น
เอออย่างนี้จำปีที่สองได้ไหมที่เราทำทดสอบกันอ่ะเพียบเลยเพื่อเอาชนะปืนจับความเร็วครั้งนั้นอ่ะ
จำได้เหมือนเพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เอง
เพื่อเอาชนะเรดาร์จับความเร็วพวกเขาลองทุกอย่างและยิ่งกว่า
ทำมาตะลึงแน่
ไมโครเวฟแมกเนตรอนกลับ ปืนยิงอลูมิเนียมฟอยล์ ทำสีดำด้านเหมือนเครื่องบินสเตล
ใช่
ถึงกับหุ้มแคดดี้ด้วยฟอยล์ทั้งคัน
ไม่สำเร็จ
ไม่มีอะไรพรางตาเรดาร์ได้ ทั้งหมดนั้น
โดนยำถ้าจะไม่โดนใบสั่งกระโปรงสั้นและการร้องไห้เป็นวิธีที่ดีที่สุดเลย
แต่นั่นและวิธีร้องไห้อาจได้ผลถ้าผู้รักษากฎหมายเป็นคน แต่ช่วยไม่ได้กับตำรวจกริก แต่นักกฎหมายบนเสาจับได้หมดเหรอ กล้องจับความเร็วถูกหลอกได้ไหม จากการนี้ผู้ชมได้ส่งวิธีมาสามประการเพื่อเอาชนะกล้องจราจร
อย่างแรกเลยก็คือว่าคุณเอาชนะกล้องจับความเร็วได้ด้วยการขับเร็วซะจนมันถ่ายรูปคุณไม่ทันไปเลยอย่างนั้นยังไงล่ะ
อืมฟังดูก็ตรงไปตรงมาดีนะจะมีกล้องเรามีรถแล้วก็ขับให้เร็ว
ใช่เลย
ตำนานผู้ชมอันดับหนึ่ง คุณเอาชนะกล้องได้ในการขับเร็วจนมันไม่ทันเห็น คงได้เวลาเรียกซุปเปอร์คาร์เข้ามา แต่ก่อนจะเร็วขนาดนั้นอดัมอยากทดลองทฤษฎีนี้กับรถคันนี้
นี่เป็นรถที่เหมาะจะทดสอบมากเพราะว่าถึงอาจจะไม่ใช่รถที่เร็วที่สุดเนี่ยแต่ก็เป็นตัวแทนรถอเมริกันทั่วไปได้ดีมากๆเลยล่ะครับ คือถ้ามันจริงแล้วก็น่าจะได้ผลกับรถทั่วไปของเราด้วยเหมือนกัน
ทีนี้อดัมกับเจมี่แต่งรถทั่วไปให้แรงสุดบ้าง
นี่คือเบลต์ห้าจุดของเรานะ
ก็ไม่มีแต่คุณนี่
เพราะเราต้องขับเร็วมากบริษัทประกันก็เลยบังคับให้เราใส่อุปกรณ์ป้องกันภัยเพิ่มเติมนั่นแหละครับที่ผมจะทำมัน
เจมี่ก็เช่นกัน แล้วเจาะรูด้านหลังจะทำให้รถปลอดภัยขึ้นได้ไง
เมื่อกันชนกลับเข้าไปเนี่ยมันก็โอเค ไม่มีใครรู้จนรถคว่ำแต่ผมไม่บอกอ่ะ
รถคันนี้วิ่งได้เร็วแค่ครึ่งของจินตนาการอดัม
เปิด afterburner เลย
มันก็น่าจะชนะเสียงได้อย่าว่าแต่กล้องจราจร
ผมไปละ
พร้อมยัง
พร้อมสุดๆงั้นก็ไปกันเถอะ
ไปเอาชนะกล้องจราจรกัน
<laughs>
กล้องจับความเร็วทำงานเหมือนโซน่าส่งสัญญาณเรดาร์ออกไป เวลาของสัญญาณที่ส่งไปจนกลับมาจะบอกถึงความเร็วรถ ถ้าเกินกำหนดก็จะส่งสัญญาณไปที่กล้องให้ถ่ายรูป เรื่องก็คือถ้าคุณขับเร็วกว่าสัญญาณได้มันก็จับคุณไม่ทัน
เราต้องเอาชนะกล้องจราจรที่เดียวที่เราทำได้ก็คือบนทางวิ่งที่ฐานทัพเรืออลาเมดาทางเรียบสนิทยาวเกือบสองไมล์เลยทีเดียวเหมาะสุดสำหรับที่เราจะทำการนี้นะครับ
สองคน ถนนเกือบสองไมล์ หนึ่งเรื่องหนึ่งคันและไม่มีกำหนดความเร็ว เป็นสวรรค์ของพวกพิสูจน์ตำนาน อย่างน้อยก็จะถึงเวลาพบกับศัตรูของพวกตีนผี กล้องจราจรและสมองที่อยู่เบื้องหลัง
เยี่ยมไงอดัม
ยินดีที่ได้พบ
กล้องสองตัวของอดัมเป็นคู่ปรับของตีนผีมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด
ที่ผมดูอยู่เนี่ยนะก็คือตัวเรดาร์ติดกับกล้องอุปกรณ์เก็บแล้วก็หน่วยการคำนวณ
ใช่
มันก็ง่ายดีนะ
เราพยายามทำให้ง่ายที่สุดเลย
หลายปีมาเนี่ยระบบคุณออกใบสั่งไปแค่ไหนกันแล้วครับ
ผมว่าเป็นล้านๆเลยครับ
โอ้
กับใบสั่งนับล้านเร็วสุดของเจมี่จะเร็วพอไหม และรถทั่วไปจะวิ่งได้เร็วแค่ไหน นี่คือข้อพิสูจน์
นี่อาจจะดูเหมือนกับปืนลำแสงแต่ว่ามันคือปืนเรดาร์ครับ
เผื่อกล้องจราจรจับรถไม่ทัน ปืนอดัมก็ยังอ่านค่าได้
ผมรู้สึกเหมือนกับนักสู้วัวเลยมาเลยยะสี่สิบ สี่สิบห้าห้าสิบ หกสิบ โอ้ หกสิบไมล์ต่อชั่วโมงครับ
จากหยุดสนิท ความเร็วปกติก็ปกติ ระยะยาวขึ้นอาจแสดงว่ามันมีอะไรได้แต่คนขับมีกลืนพอไหม
ก็เช่นเคยเลยครับปัญหาใหญ่สุดของเราไม่ใช่ทำเรื่องนี้แต่เป็นเรื่องของการจัดการปัญหาเรื่องความปลอดภัยต่างๆเราจึงต้องมีคนในรถกับผมด้วย เราจะใส่ชุดกันไฟและหมวกทั้งหมดเลยนะครับเมื่อยางระเบิดแล้วเราพลิกคว่ำไฟไหม้อะไรพวกนั้นนะครับมันจะต้องเกิดขึ้นตามมานะครับ
เจมี่คนมองโลกแง่ดี
จากที่ผมคิดล้วนๆเลยไม่ใช่จากประสบการณ์อะไรทั้งนั้นแหละครับผมเดาว่าเราน่าจะขับรถนี่หรือว่าเจมี่จะขับรถนี่เกินร้อยไปนิดหน่อยนะครับมันจะเอาชนะกล้องจราจรได้หรือเปล่าเออผมว่ามันคงไม่นะแต่ผมก็อยากจะรู้จริงๆเหมือนกัน
ไปเลย เร็ว
สาม
เจมี่จะเหยียบจนมิดขณะที่อดัมพยายามตามในรถฉุกเฉิน เจ้าหนวดเฟิร์มทิ้งอดัมให้กินฝุ่น แต่กล้องจราจรล่ะ
จริงๆได้หรือเปล่าเนี่ยฮะ
ได้สิ
เออของคุณความเร็วเท่าไหร่เหรอครับ
ร้อยไมล์ต่อชั่วโมง
ร้อยไมล์ต่อชั่วโมงเหรอโอ้
นั่นไงดูสินี่
โหไหนไม่เลวได้ป้ายทะเบียนชัดเลยด้วยดิ
มาดูเจมี่ทำท่าร้องไห้กัน
มาเป็นยังไงมั่งโดนใบสั่งมา
คุณโดนใบสั่งเลยล่ะได้ตีนผีเอ้ยจับได้ขนังคาเขาเลยรู้ไหม
รูปเดียวบอกได้หมดเจมี่โดนจับไม่มีพลาด
จะเป็นด้วยเหรอ
ใช่สิเพื่อนไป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 
อะไรดีนะ
ทีนี้เป็นไง
มันก็ไม่เร็วขึ้นอ่ะ
แบบว่า มันไม่มีทางเลือกมากแล้วดีนะนะ สุดๆแล้วอ่ะ
ไม่รู้สินะพ่อเฒ่าคุณอาจจะไม่เก่งจริงก็ได้มั้ง
พูดท้าทายน่าดู แต่ก็ทำให้หมอนั่นมีอารมณ์ขึ้นมาได้
แก่แล้วโถผลออกมาวิ่งสองครั้งร้อยไมล์ต่อชั่วโมงทั้งคู่รูปงามๆของป้ายทะเบียนเจมี่นะครับสองรูปชัดๆเลยแล้วก็ใบสั่งสองใบเอาไปเลย ดูว่าผมจะดันให้เจ้าฟีนิกซ์นี่ทำสุดๆเลยได้หรือเปล่านะครับ หรือว่าเจมี่จะถึงขีดสุดแล้วนะ ในสาม และสองและหนึ่ง ไปได้เลย
ความอยากเอาชนะของอดัมถูกกระตุ้น เมื่อได้รับสัญญาณเขาก็ออกทันทีแล้วเขาก็เอาชนะเจมี่กับกล้องได้ไหม
เป็นไงบ้างผลน่ะ
คุณทำได้เท่ากับผมเปียบเลยอ่ะก็แปลกมันก็ได้ร้อยไมล์ต่อชั่วโมงแล้วเราก็ได้รูปคุณน่ะ
เอาเราจะเอาการทดสอบแค่นี้มาสรุปไม่ได้หรอกนะต้องหาพลังที่มากขึ้นหารถคันอื่น
เอารถจริงๆมาเลย